ยังไงครับ
เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ย เขาเคยทำเหตุมาในอดีต เขาต้องเคยทรมานผู้อื่นให้ได้รับความเจ็บปวด
ครับ
อย่างที่เขากำลังรับผลกรรมอยู่
ต้องแยกกันระหว่างคนที่เห็นกับคนที่ป่วย
ใช่ค่ะ คือคนที่ป่วยเนี่ยกำลังรับผลกรรมวิบากที่เคยทรมานผู้อื่นให้ต้องเจ็บป่วยทุกขเวทนาแบบนั้น เขากำลังรับผลกรรมอยู่
ครับ อืม
แต่ผู้ได้เห็นเนี่ยคืออยู่นอกเวที
อืม
เพียงแค่เห็นผลกรรมของบุคคลที่กำลังรับทุกขเวทนา อันนั้นคนที่เห็นเนี่ยตากระทบรูปคือเจอผัสสะ
อ๋อครับ
เจอผัสสะที่อยู่ที่การปรุงแต่งของเรา
อืม
เราจะปรุงแต่งไปในทางบวก เราก็ได้มหากุศล ถ้าเราปรุงแต่งไปในทางบาปอกุศล เราก็สร้างบาปกรรมใหม่ทางใจ
ทางบวกอกุศลหมายความว่าอย่างไรครับคุณแม่ครับ
ทางบวกที่เป็นกุศล
ครับ
แต่ ทางลบเป็นบาปอกุศล
เป็นบาปอกุศล
เพราะนั้นมันอยู่ที่ คนที่ปรุงแต่ง
อื
คือผู้ที่เห็นเนี่ย
ม
มันเจอผัสสะใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเจอผัสสะแล้ว เรา ต้อง บอกตัวเองเลยว่านี่คือผลวิบากของเขา แต่เราอะไม่ล่วงเกินผลวิบากของเขานะ
อืม
เราสงสารที่เขากำลังรับผลของวิบากอยู่ เราขอแบ่งบุญกุศลให้
อ๋อ ครับ
เราแบ่งบุญกุศลให้ ขอให้เขาได้หมอดียาดี
ให้เป็นกุศลใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ ให้นึกถึงว่า เราขอแผ่บุญกุศลให้กับผู้ป่วย ด้วยเดชแห่งบุญที่เราเนี่ย หนึ่งเลย เคยให้อาหาร มันคือการให้เลือดเนื้อชีวิต สอง เคยทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค เราโอนบุญส่วนสองส่วนเนี้ยให้กับผู้ป่วย ขอให้เขาได้หมอดียาดี ขอให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ด้วยเดชแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ ทำทานให้อาหาร คือให้เลือดเนื้อชีวิต สอง ยารักษาโรค วันนั้นให้เราเนี่ยแผ่ส่วนนี้ ให้กับผู้ป่วย ด้วยเดชแห่งบุญที่ข้าพเจ้า โอนให้ผู้ป่วยนี้ ขอให้ผู้ป่วยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ด้วยเดชแห่งบุญนี้ คือเราแผ่ให้เขาแล้วนะ
ครับ
ด้วยเดชแห่งบุญนี้ ขอข้าพเจ้าอย่าได้ผิดพลาด และกระทำกรรมวิบากอย่างคนนี้เลย
อ๋อครับคุณแม่
เพราะว่าเราแผ่ให้เขาเราได้บุญแล้ว แต่เราก็เอาบุญส่วนที่เราได้กระทำนั้น มาเป็นกำแพงแก้วป้องกัน ไม่ให้จิตเรากายเราพลั้งพลาดไปสร้างกรรมใหม่ และต้องนำมารับผลอย่างคนที่ป่วยนี้